สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันในช่วงของกิจกรรมเขียนตามคำบอกนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เด็กๆเตรียมดินสอยางลบไม้บรรทัดเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมคะ เตรียมเขียนวันที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อย่าลืมเขียนหมายเลขคำ วันนี้ยังเป็นเลขไทยอยู่นะคะ อย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองด้วยนะคะ ใน ใน ในรองบรรทัดสุดท้าย ถ้าเด็กๆทุกคนเรียบร้อยแล้ว ครูจะเริ่มบอกคำที่หนึ่งเลยค่ะ คำที่หนึ่งค่ะ คำที่หนึ่ง น้ำแข็ง น้ำแข็ง จำได้ไหมคะ เมื่อสระเอะมันเปลี่ยนรูป เมื่อมีตัวสะกดนะคะ มันจะเปลี่ยนรูปกลายเป็นอะไร น้ำแข็งนะคะ คำที่สองค่ะ คำที่สอง คำว่า เปลี่ยน เปลี่ยน ฟังเสียงคุณครูดีๆนะคะ เปลี่ยน คำที่สามค่ะ คำที่สาม คำว่า หิน หิน หินหนักไหมคะ เดี๋ยวคำที่สี่จะตรงกันข้ามกับหินเลยค่ะ มันจะเบานะคะ คำที่สี่คือคำว่า สำลี สำลี คำที่ห้าค่ะ คำที่ห้า ดอกไม้ ดอกไม้ คำที่หกค่ะ คำที่หก คำว่า ชื่นใจ ชื่นใจ คำที่เจ็ดค่ะ คำที่เจ็ด คำว่า นอนหลับ นอนหลับ คำที่แปด คำที่แปด คำว่า ปลอบ ปลอบ คำที่เก้านะคะ คำว่า น้ำแข็ง วิขอโทษค่ะ คำที่เก้า คำว่า กุหลาบ อ่า ขออภัยนะคะเด็กๆ กุหลาบ คำที่เก้านะคะ คำว่า กุหลาบ เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ มีกลิ่นหอม แล้วก็มีบางจำพวกที่มีกลิ่นไม่หอมเหมือนกัน กุหลาบนะคะ คำสุดท้าย เรียบร้อยแล้วหรือยังคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วเด็กๆ อย่าลืมตรวจทาน ของตัวเองให้ด้วยนะคะ ว่าตัวเองเขียนแต่ละคำดีหรือยัง ถ้าเรียบร้อยแล้ว และมั่นใจว่าตัวเองเขียนได้ถูกต้องแล้ว ให้ผู้ปกครองช่วยตรวจให้คุณครูด้วยค่ะ แล้วก็คำใดที่ผิดนะคะ อย่าลืมว่าเด็กๆเว้นสองช่องนิ้วหลังเครื่องหมายกากบาทผิดนะคะ แล้วก็เขียนคำที่ถูกต้องลงไปเพียงแค่หนึ่งคำเท่านั้น สำหรับวันนี้กิจกรรมเขียนตามคำบอกของคุณครูหมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันในวันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ